สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Money Online วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ VIXES นะฮะ แล้วก็ไปดูที่ผมตั้งเทรด <laughs> กลับเข้ามาเทรดอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะฮะ ทีนี้ก็มาเทรดเองบ้างนะฮะ ส่วนในตัวโปรแกรมก็ปล่อยให้มันเทรดไป ส่วนในตรงนี้เราก็มาเล่นของเราอีก อีก user หนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆช่วยอ่านคำเตือนก่อนนะครับ ทำความเข้าใจนะฮะ ก่อนที่จะสมัครหรือลงทุนใดๆก็ตามต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่เว็บกันนะฮะ มา แวะเข้าตัวเทรดก่อนเลยตะกี้สามสิบนะ เพราะตะกี้ผมอัดคลิปอะแล้วผมไม่ได้แคก แคกโปรแกรม มันก็เลยให้แค่สิบนาที ตะกี้พูดไปมันเกินสิบนาทีปุ๊บมันตัดเลย ผมก็เลยต้องมานั่งอัดคลิปใหม่ ตะกี้มันสามสิบกว่านะครับสามสิบกว่าตอนนี้เหลือยี่สิบละ <laughs> เมื่อวานได้สามสิบเจ็ดนะฮะเมื่อวานเอ่อเดี๋ยวนะเมื่อวานกำไรเท่าไหร่สามสิบเจ็ดนะ อ่าอันนี้ของเมื่อวาน กำไรสามสิบเจ็ดนะฮะ นี่นะครับ นะฮะกำไรขาดทุนสามสิบเจ็ดนะฮะที่ได้เมื่อวาน แล้วก็วันนี้นะฮะ วันนี้เดี๋ยวจะดูว่าจะได้เท่าไหร่ตะกี้มันขึ้นมาสามสิบกว่านะฮะสามสิบเศษๆนะฮะ แล้วก็ ผมมาอัดคลิปใหม่ มันก็ลงมาละนะฮะ ช่างมันไม่เป็นไรปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยฮะ เพราะตอนแรกที่ผมเปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะ เอ่อมันลบไปประมาณแปด แปด เก้า ดอลนะครับแล้วทีนี้มันก็ตีกลับมานะฮะมันก็ยังมีบวกลบคูณหารกันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะได้นะครับส่วนใหญ่จะได้ โปรแกรมตัวนี้ผมกำลังเอามาทดลองนะครับ ผมเอามาทดลองนะฮะ เป็น เป็นโปรแกรมฟรีอีกตัวหนึ่งนะครับ นะฮะ ก็ทดสอบดูนะฮะถ้าเกิดใช้ได้ดียังไงก็เดี๋ยว <laughs> เอาไปลองใช้กันดูนะ ตอนนี้จริงๆเนี่ยถ้าเราจะหยุดก็ได้นะฮะแต่ผมมันประเภท ได้ก็เอาไม่ได้ก็ช่างมัน <laughs> นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่เว็บดีกว่านะไอเทรดนี้มันยังไงก็ต้องเทรดอยู่แล้วแหละนะครับ วีดนะครับวีดนะฮะเปิด ทำการมาแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันนะฮะสมาชิก หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อย เอ้ยหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบสอง user นะครับ ก็เป็นเว็บมั่นคงอีกเว็บอะนะ นะฮะมันมาจากสายเดียวกันกับไม้ผมก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ได้สักปี นะปีเนี่ยทันผมว่ายังไงก็ทันนะ เพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันจะใช้เวลาอยู่สองเดือนนะฮะสองเดือน ดีกว่าคุณไปเล่นสายฮิป เอางี้ดีกว่า ไอ้สายเปอร์เซ็นต์สูงๆอ่ะ ให้เปอร์เซ็นต์เยอะๆยังยังเก่งก็อยู่ประมาณสักเดือนสองเดือนหรือไม่ถึงเดือนก็ไปนะ คือยังไงเราก็ถอนมันก็ส่วนน้อยนะที่จะถอนทุนได้นะฮะ ส่วนน้อยเลยนะครับ ตัวนี้ผมว่า work work ที่สุดนะฮะถ้าเพื่อนๆจะเล่นนะก็ ลุยได้เลยนะฮะอย่าไปคิดนานนะครับคิดนานแล้วมันจะเสียเวลาเสียโอกาส นะครับสองเดือนถือเงินสองเดือน เลยสองเดือนไปกินยาวเลยเพราะสัญญามันตลอดชีพ แต่มีข้อแม้ การที่เพื่อนๆจะเล่น หลาย user เพื่อนๆต้องทำแบบไม่ให้เว็บเขาจับได้ นะครับ คือยังไงฮะ คือสมมุติว่าเพื่อนๆลง ที่คอมหนึ่ง user แล้วเพื่อนๆอยากได้ค่าคอมมิชชั่นตัวเองเพื่อนๆก็ต้องเปิดที่ iPad อีกหนึ่ง user มือถืออีกหนึ่ง user อย่างเงี้ย คือให้ใช้คนละเครื่องไปเลยแล้วคนละเน็ตนะ อินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้นะฮะ เน็ตก็ต้องคนละเน็ต นะฮะ ไอ้อย่างนั้นอ่ะไปรอด แต่ถ้าวันใดที่เพื่อนๆบอกว่าโอ้ยผมก็ลงนี่แหละ ผมก็ลงอยู่ในเครื่องเดียวนี่แหละแล้วก็ถอน นะฮะ อันนั้นคือเขาตรวจมายังไม่ถึงท่าน ถ้าตรวจถึงเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้นนะเพราะผมตั้งแต่ไม้เลยดีกว่าเพื่อนสมาชิกนี่ทักผมมาเข้าเว็บไม่ได้ นะฮะเข้าเว็บไม่ได้เปลี่ยนรหัสแล้วก็เข้าไม่ได้ ส่งเมลไปถามแล้วก็ไม่พูดไม่จาไม่ตอบไม่อะไรไม่หือไม่อือเลยอ่ะ เนี่ย เห็นไหม เขาเพราะเพราะ เขาถือว่าเราทำผิดสัญญา นะเขาไม่สนนะเพราะว่าเขาก็แจ้งไว้อยู่นี่นะฮะในคำถามที่ พบบ่อย นะครับ กฎระเบียบนะฮะ อันนี้สำคัญ เพื่อนๆอาจจะเล่นมาโอ้ยพอใกล้จะได้ทุนแล้ว ชิบหายดันไปเปิดอีก user ในเครื่องเดียวจบเลย ของผมเคยโดนตั้งแต่ไม้อะมั้งสมัยไม้อะช่วงแรกๆนะช่วงแรกๆผมสมัครต่อตัวเองแต่ผมเผลอ เผลอมาเปิดในเครื่องเดียวกัน โดนเลย แต่ทีนี้ว่าตอนนั้นอ่ะเว็บมันเพิ่งเปิด เว็บมันเพิ่งเปิดมันก็เลย ผมก็เลยรอด ก็เลยขอรหัสใหม่นะเขาก็ให้รหัสใหม่ผมมาส่วนอีกอีก user หนึ่งเนี่ย อีก user หนึ่งเนี่ย ผมก็ไปหาลงในมือถือ นะสมัยเล่นไม้นะ แล้วก็ ผมทิ้งไว้ตั้งนานกว่าผมจะเข้าไปถอนแล้วผมไม่ถอนทีเดียวหมดนะ อย่างสมมุติว่ามันมีอยู่ประมาณสักหนึ่งหนึ่งล้าน ซาโตชิอย่างเงี้ยผมก็จะถอนแค่ทีละแสนเพื่ออะไรฮะเพื่อไม่ให้ user นี้เนี่ย เป็นที่ ไปต้องตาเขาอีกเอ้ยไอ้นี่ใช่ไหมเพราะว่า เขารู้แล้วนี่ user อะไรอะไรเขาก็รู้แล้วนะฮะผมก็เลยต้องพยายามค่อยๆถอนทีละนิดทีละนิดทีละนิด จน ผ่านไปประมาณสักหกเดือนหกเดือนกว่าผมถึงถอนทีเดียว ทีนี้ก็จบไม่มีปัญหาอะไรละ จนไม้มันปิดตัวผมก็มาเล่นตัวนี้พอมาเล่นตัวนี้ปุ๊บ ผมไม่นี่เลยอ่ะ ไม่ เพื่อนๆจะเห็นผมอัดคลิปก็เฉพาะ user ตัวนี้นะฮะเป็น user ตัว แรกๆ <laughs> เป็น ไอ พี แรก ไอ พี ที่หนึ่งอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้องระวัง นะฮะต้องระวังเพราะว่าทางเว็บเขาถืออย่างเดียวเลย ฉัน มีอ่า มันอยู่ในคำถามที่พบพบบ่อยอยู่แล้วในกฎระเบียบนะฮะ คือเขาจะไม่สนเขาจะบอกว่าเขาเตือนแล้ว แต่ถ้าเกิดวันไหนนะฮะถ้าเกิดเขาไอ้นี่ปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะมาดู และอาจจะพูดคุยก็ลองนะฮะสมมุติว่าส่ง support แล้วไม่ได้นะครับก็เนี่ยมันจะมีเมลอยู่ตรงเนี้ย ส่งเมลไปส่งหลักฐานส่งอะไรไปนะครับแล้วก็คุยกับเขาดีๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวเขาก็ตอบเรานะมันมีหลายช่องทางนี่อันนี้ก็มีนะฮะลองทักเข้าไปนะฮะ Facebook เขาก็มีนะครับ ทักเข้าไปพูดถามอยู่ในนั้นน่ะนะฮะ เดี๋ยวเขาก็มันต้องตอบสักสักตัวหนึ่งอ่ะนะฮะ โอเคนะ ส่วนเพื่อนสมาชิกใหม่นะครับถ้าคิดจะเข้ามาลงทุนเนี่ยตัวนี้เนี่ยเรา เสี่ยงแค่สองเดือน นะแค่สองเดือน หลังจากสองเดือนไปปุ๊บเนี่ยเรากินยาวเลยนะครับ สองเดือนนี้แป๊บเดียวแล้วยิ่งเว็บแบบนี้นะผมว่าอยู่ได้ยาวอ่ะนะฮะ เพราะเขาจ่ายเขาก็จ่ายปกตินะฮะจ่ายมาแบบปกติเลยนะครับ ตอนนี้มีโปร สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ยิ่งคืนทุนได้เร็วขึ้น นะฮะอย่าง อย่างผมมีสี่อย่างงี้ใช่ไหมผมก็ ไปลงทุน ตัวหนึ่งใช่ไหมฮะ อีกสามตัวเวลาผมถอนเนี่ย มันก็คืนทุนได้แล้วอ่ะ มันก็คืนทุนที่ลงใหม่นี่แหละ เพราะหนึ่งเราได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ การคืนทุนของเราเวลาถอนมันแป๊บเดียว เพราะอะไรฮะเพราะกำลังขุดเก่าเราก็มีแล้วนะฮะเราไปซื้อกำลังขุดใหม่อีกมันก็เพิ่มกำลังขุดมันก็ขุดได้เร็วขึ้น นะฮะ พอขุดได้เร็วขึ้นมันการคืนทุนมันก็ไวขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าลังเลนะฮะ อย่าลังเลถ้ามีโอกาสก็ใส่เลยนะครับ อย่างผมผมก็ใส่ไปแล้วนะฮะ user user ที่ สาม นะฮะ ใส่ไปแล้วนะครับแต่ตัวนั้นผมไม่สามารถอัดคลิปได้เพราะว่ามันเป็นมือถือ ผมไม่เคยอัดคลิปมือถือนะฮะ ส่วนมากก็จะใช้ user พวกนี้แหละนะฮะ user ตัวนี้แหละมาคอยเล่นคอยถอนคอยอธิบายนะครับ โอเค ตัวนี้การลงทุนก็มานั่งคำนวณ คำนวณเอานะครับว่าจะลงอะไร BTC ETH เนี่ย ETH นะฮะ ETH นี่มันถอนเท่าไหร่สามใช่ไหมสาม อืม เนี่ยถอนได้ทุกวัน นะครับ ไลท์คอยล่ะ ไลท์คอยนี้ราคามันถูกนะครับก็อาจจะต้องลงเยอะหน่อย นะครับ นะครับประมาณ หกจุดห้า อ่าอย่างเงี้ยถอนได้ทุกวัน เห็นไหมครับ เพราะมันถอน ศูนย์จุดหนึ่ง เพื่อนๆก็ลองคิดไปดิอ่า หกจุดห้า ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ เราก็คืนทุนได้ไวขึ้นอีก ผมเพิ่งบอกถ้าเวลา วิทมันมีโปรเนี่ย ถือว่าเป็นโอกาสเลยนะครับถือว่าเป็นโอกาสจริงๆในการที่เราจะคืนทุนได้เร็วขึ้น นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรับความเสี่ยงของเราให้ได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่มาฟังผมพูดอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ลงเลย <laughs> ต้องไปตัดสินใจให้ดีๆ เนี่ย แสนห้าถอนได้ทุกวัน นะครับ คุณถอนทุกวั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 นและไอ้นี่มันมีส่วนลดคุณลองคิดดูเด็ดจากการคืนทุนสองเดือนมันก็จะไม่ถึงสองเดือน ก็จะเหลืออยู่ประมาณเดือนกว่าๆใช่ไหมครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นกำไรแล้วนะก็อย่างเล่นแบบพวกผมเนี่ยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่มันเปิดใหม่ๆตั้งแต่เปิดวันแรกเลยดีกว่านะครับ พวกผมก็เลยคืนทุนกันเร็วขึ้นนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เพื่อนๆต้อง ต้องระวังตรงที่ผมว่านี่แหละนะฮะและการโอนเหรียญเข้ามาเนี่ย โอนเกินหน่อยก็ดีนะฮะ มันเป็นกระเป๋านี่ใช่ไหมโอนโอนมาก่อนแล้วค่อยไปลงทุนทีหลังแต่อย่าต่ำกว่า ต้นทุน นะอย่าต่ำกว่าต้นทุนอย่างสมมุติมันลงขั้นต่ำหนึ่งแสนซาโตชิ เพื่อนๆโอนมาหนึ่งแสนซาโตชิโดนถ้าโอนมาจาก Bitkub โดนหักไปสองหมื่น จบเลย <laughs> ใช่ไหม โดนหักไปสองหมื่น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ต้อง เผื่อหน่อยนะฮะเผื่อหน่อย แล้วตอนนี้เนี่ยช่วงนี้นะราคาเหรียญมันขึ้นนะครับ การถอนมันก็เร็วมากนะฮะเร็วจริงๆนะฮะอย่างผมถอน Dogecoin นะฮะ ประมาณ พอผมลงคลิปอ่ะพอคลิปลงไปปุ๊บอ่ะ ประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะเงินมันก็เข้าแล้วอ่ะ นะฮะน่าจะไม่ถึงชั่วโมงนะฮะ มันเร็วมากช่วงนี้เนี่ย Dogecoin ยิ่งถอนได้ไวเลย ตัวนี้ยิ่งเร็วนะ BCH เนี่ย เพราะว่า ทุกทีเนี่ยมันจะช้านะ <laughs> แต่เที่ยวนี้มันเร็วมากเลยนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆก็มาดูเออเนี่ยอันไหนมันถอนเท่าไหร่ BTC มันถอนหนึ่งแสนใช่ไหม ไอ้ตัวนี้มันล้านห้าใช่ไหม Litecoin ศูนย์จุดหนึ่งใช่ไหม Dogecoin พันห้าใช่ไหมอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็มาดูการถอนการลงทุนอ่า Dogecoin เท่าไหร่ หนึ่งพัน เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆลง หนึ่งพัน โอ้กว่าจะได้ถอนก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วการลงทุนน่ะ มันก็ต้อง พยายาม พยายามให้มันได้ทุนออกมานะครับ พยายามให้ได้ทุนออกมานะฮะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย เราถอนทุนของเราทุกวี่ทุกวันเนี่ย ยังไงมันก็ดีกว่าที่แบบ สิบวันสิบห้าวันยี่สิบวันมาถอนทีหนึ่ง ใช่ไหมครับ ตอนนี้โปร ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เหลืออีกสองร้อยยี่สิบเจ็ดชั่วโมงนะครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ดชั่วโมง ก็แป๊บเดียวนะเที่ยวนั้นก็ ผมจะมาซื้อรอบที่สามนะฮะเที่ยวก่อนเนี่ย ผมจะซื้อรอบที่สามพอเข้ามา ตายเลยเวลามันหมดไปแล้วไง ก็เลยไม่ได้ซื้อซื้อได้แค่สองครั้ง นะฮะ ก็ ลองดูนะฮะสำหรับเว็บนี้เนี่ยผมว่า work แล้วแหละนะฮะไม่ต้องไปเล่นแล้วพวกฮิปพวก แอปพวกอะไรพวกนี้นะครับ สายขุดสายเปอร์เซ็นต์สายอะไรก็ตามนะฮะ ส่วน EXBONDS EXBONDS ก็ยังจ่ายนะครับอ่า EXBONDS อยู่ไหนวะ <laughs> ผมไม่ได้เข้าเลย EXBONDS นะฮะ EXBONDS นี่ก็ยังจ่ายนะ อ่าสี่สิบสามวันละ มันจะครบห้าสิบวันแล้วนี่หว่า เจ็ดวัน ถ้าผ่านไปหนึ่ง cycle เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า มันจะอยู่ต่ออีกไหม เพราะผมเห็นเว็บสไตล์เดียวกันเลยนะฮะมันเปิดออกมาเหมือนกับเปิดออกมาดักอะ เปิดออกมาดักอะไรคือทุกคนเห็นตัวนี้เป็นตัวหลัก ทำไมมอไซค์มันวิ่งกันบ่อยจังวะ <laughs> ยัง มันเห็นว่าตัวนี้เราเล่นเนี่ยเป็นตัวหลักจ่ายดีถูกไหม มันก็ไปออกอีกตัวมาคล้ายกัน สองตัวเลยตอนเนี้ย ผมเห็นสองตัวเลย แล้วการ การลงทุนก็ สูงขึ้น การถอนก็สูงขึ้น มีดอลลาร์เว็บหนึ่งมีดอลลาร์ที่ถอนต่ำสุดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะผมกลัวว่าไอ้สองเว็บนั้นเราจะเล่นแล้ว มันจะไม่ถึงทุน เออมันจะไม่ถึงทุน เพราะถ้าเกิดว่าเว็บนี้มันออกมาตัวหนึ่งที่จ่ายดีจ่ายอะไรดี ปุ๊บเนี่ยมันจะมีไอ้สองตัวที่มาเก็บคืน นะฮะ ถ้าเพื่อนๆเล่นเพื่อนๆจะมองออก นะฮะการเก็บคืนยังไงคือเราได้ตัวนี้เราไปลงตัวนู้น ได้ตัวนู้นมันทำระดับการถอนยากขึ้นคือเยอะอะ อย่างสมมุติ BTC คริปโตเนี่ยตรงนี้เราถอนอยู่ประมาณสามดอลลาร์ถูกไหม แต่ไอเว็บตัวนู้นมันห้า ห้าดอล และเขามองดูแล้วเนี่ยการลงทุนทุกคนจะใช้เหรียญคริปโต พอทุกคนใช้เหรียญคริปโตปุ๊บนะครับ การถอนมันยากไงเพราะบางคนเนี่ย ลงไม่ถึงไม่ถึงขั้นต่ำในการถอนอ่ะกว่าจะได้ถอนนี้จบเลยนะฮะจบเลย คือยังไงคุณไม่ได้ทุนอ่ะ เพราะเขาก็ต้องมาเก็บ เงินที่เราได้มาคืนไป นะผมถึงไม่ลงแล้วก็ไม่อัดคลิป นะฮะ เพราะว่าผมดูแล้วการจ่าย มัน ใช้เวลาสูงกว่า นะและสไตล์การเล่นแบบเดียวกันเลย นะแบบเดียวกันนะครับเพียงแต่เปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนเปลี่ยนไอ เปลี่ยนรูปภาพนะฮะ เปลี่ยน อาจจะชื่อแอดมินก็อาจจะเปลี่ยนนะนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆต้อง ต้องดูดีๆแล้วลองคิดลองคิดคำนวณดูว่าเฮ้ยเว็บนี้มันเป็นอย่างนี้เอ้ยเว็บนี้มันเอ้ยมันคล้ายกันจังวะอย่างเงี้ย นะฮะ อ่าฝนตกว่าจะไปเก็บผ้าซะหน่อย <laughs> ฝนตกอีกแล้ว น่าจะตกกลางคืนจะได้นอนสบายนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆลอง ศึกษาดูให้ดีๆนะครับ อย่างเว็บตัวนี้เนี่ยมันห้าวัน ห้าวันเราถอนถอนเอ่อถอนทุนเราออกได้นะครับ ถอนทุนออกได้ปุ๊บเนี่ยเรา สมมุติว่าห้าเราเล่นไปครบห้าวันแล้วใช่ไหมเราถอนถอนมาทุกวันถอนมาทุกวันพอถึงวันที่ห้า เราก็ถอนเรามาคำนวณดูเอ้ยมันห้าวันแล้วนี่เห็นไหมฮะห้าวันแล้ว ถอนไอ้ต้นทุนเราออก พอถอนทุนเราออกเรายังเราก็ได้กำไร เราก็ได้กำไรเพราะทุนมันหัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อย่างลงร้อยก็จะเหลือเก้าสิบแต่ถ้าเกิดว่า เรา ถอนมาในห้าวันเรายังได้กำไรอีก ยี่สิบสามสิบ อ่ะ นะฮะ ยังได้กำไรอยู่ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ดอลลาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ห้าวัน ถ้าครบห้าวันผมว่า ถอนออกเลย แล้วถ้าเกิดจะลงต่อก็เอากำไรนั่นแหละลง เหมือนผมอ่ะผมสามรอบแล้วนะฮะสามรอบแล้วนะครับ ถอนทุนออกแล้วผมก็ลงเข้าไปใหม่เอากำไรนั่นแหละไปลง พอห้าวันผมถอนทุนออก แล้วผมก็ดูลองวิเคราะห์ดูมันจะอยู่อีกห้าวันไหม ผมก็เอากำไรนั่นแหละไปลง ถ้ามันยังอยู่ถึงอีกห้าวันผมก็ถอนออกมา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเล่นพวกนี้เนี่ยมันมันไม่ใช่ว่าเรากลัว มันอยู่ที่ว่าเราบริหารเงินเรายังไงแค่นั้นเพราะว่า มันเจอบ่อย เจอบ่อยพอเราลืมเราหลงเราเพลินเพลินกับการจ่ายเพลินกับการถอน จนลืมต้นทุนของเรา นะครับพอเว็บมันปิดปุ๊บอ้าวโหรู้งี้กูถอนซะตั้งแต่ที่แรกก็จบ นะ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะเล่นนะฮะมองพวกสายมั่นคงนิดๆนะฮะ อย่างวิทย์เนี่ย โอเคมันใช้เวลาสองเดือนสองเดือนนี่ผมว่าเร็วนะ ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับสายฮิปอะนะฮะผมว่าตัวนี้เร็ว หลังจากคืนทุนแล้วเราเอ่อเอากำไรมาลงต่อเนี่ยซื้อกำลังขุดเพิ่มเนี่ย ทีนี้การคืนทุนของเรามันจะเร็ว มันจะไม่ถึงสองเดือนแล้ว นะฮะเพราะอะไรทำไมถึงไม่ถึงสองเดือนเพราะว่าหนึ่งกำลังขุดเก่าเรามีสองกำลังขุดใหม่มันเพิ่มขึ้นมา แล้วยิ่งมันมีส่วนลดอย่างนี้ด้วยโอ้ยไม่ต้องพูดถึงแล้ว <laughs> นะครับ อันนี้มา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 บอกมามาบอกกันนะและอย่าง พี่ที่บอกว่าเนี่ย ส่งข้อมูลส่งอะไรไปแล้วแล้วเข้าเว็บยังไม่ได้เนี่ยนะฮะเขาก็ยังไม่ตอบยังไม่อะไรลองลองหาชุดให้มันทุกช่องทางนะ มันมีอะไรมันมีเอ่อ มันมีเฟซไหม มันมีตัวนี้เราก็เข้าไปที่ตัวนี้ไปโพสโพสที่ตัวนี้ก็ได้นะโพสถามนะครับ แต่พยายามถามหรือพูดคุยอะไรที่มันดีๆอ่ะอย่าไปใช้อารมณ์แค่นั้นอ่ะนะฮะ มัน ทุกคนเนี่ยทุกคนแล้วก็ ทุกที่นะฮะที่เขาต้องการฟังเพราะๆ <laughs> ถ้าเราไม่ผิดนะเราส่งถามได้เลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราพลาด เราก็ต้องทำใจนิดนึง ลองค่อยๆประล่อมเอา หรือไม่ก็บวกลบคูณหารดูแล้วเอ้ยกูได้กำไรแล้วโอเค ไปเปิดไอดีใหม่ นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ พยายามพยายาม ติดต่อให้ได้ นะครับพยายามติดต่อให้ได้นะ ไอ้ตัวนี้คืออะไร อ๋อโปรโมชั่น โปรโมชั่นอะไรเอ่ย อะไรทำงานนะอะไร อ๋อมีคนได้ ได้รางวัลนะฮะ คือลงทุนใช่ไหม ยอดคงค้างสูงสุดเก้าร้อยจำนวน คำขอที่ ชำระเงิน จ่ายตลอด หรืออะไรคืออะไรโปรโมชั่นบริษัท อืม รางวัลสำหรับความ ร่วมมือ ส่งรายงานเกี่ยวกับการใช้งานมาให้เรา ทำงานอย่างน้อยหนึ่งอย่าง คืออะไรเพื่อนๆลองเข้าไปอ่านดูนะครับลองเข้าไปอ่านดูอ่าแสดงว่ามันมีรางวัลนะฮะรางวัลสถิติเหรอ นะครับ โอเคนะฮะมันเป็นการสมมุติว่าเพื่อนๆเล่นเนี่ยสามารถส่ง ส่งโพสต์ก็ได้นะฮะโพสต์ลงโซเชียลนะฮะหรือแบนเนอร์อวตารนะครับ เขาจะมีรางวัลให้เนี่ย ห้าร้อย สี่ร้อยนะครับแล้วก็ คุณต้องการพูดคุยกับบริษัทหรือไม่อะไรเนี่ยนะครับรางวัลสูงสุดหนึ่งร้อยนะฮะ ความคิดเห็นข้อเสนอแนะนะครับ โอ้บทวิจารณ์วิดีโอนะฮะ แล้วก็บทความนะครับ นะข้อเสนอของบริษัทสถิติสถิติทั่วไปสถิติส่วนบุคคล อ๋อนี่มีคนส่งแล้วนี่เห็นไหมฮะ เออรางวัล ศูนย์จุดศูนย์สาม รางวัลศูนย์สถานะเสร็จสิ้นนะฮะ โอ้เยอะเหมือนกันนะ เออเพื่อนๆก็ลองทำดูสินะฮะสถิติทั่วไปสถิติส่วนบุคคลนะ ก็อย่างอย่างถ้าอัดคลิปอัดวิดีโอนี่เราก็นะฮะ ใส่ตรงนี้นะครับวันที่นะฮะ แล้วก็นี่แล้วตรงนี้ก็ลิงก์ YouTube อ่ะนะแล้วก็บันทึกนะครับ ก็บอกเขาเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออมันน่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะ <laughs> น่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ดีนะฮะก็ดีนะครับก็ลองดูนะฮะเพราะว่า อย่างน้อยๆนะฮะเราอาจจะได้สักเออ สักร้อยก็ได้นะฮะสักร้อยหรือห้าสิบนะ ก็ยังดีอ่ะถูกไหมครับ ก็ยังดี
ปลาทูบอกไม่ลืม
เงื่อนไขนะฮะ เงื่อนไขกฎการส่งเสริมการขายทุกคนลงทะเบียนบนเว็บไซต์ บริษัทสามารถเข้าร่วมกับโปรโมชั่นของบริษัทของเราอ่านเงื่อนไขนะครับ เจ้าหน้าที่ของเราจะตรวจสอบภายใน เก้าสิบสอง เก้าสิบหก ชั่วโมง นะครับ ยอดเงินนะครับ และงานเสร็จสมบูรณ์ เงินจะถูกส่งไปยังยอดเงิน USDT นะฮะ อ๋อ เราจะได้เป็น USDT แต่ต้องทำให้เสร็จ สิบสอง ชั่วโมงเหรอ partner แต่ละ รายมีสิทธิ์รายงานได้ไม่จำกัดจำนวน เออ อืม สุดยอดนี่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย โอเคเนาะ โอเคสำหรับวิทย์ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นี่นะฮะให้มาคลิกตรงนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่น แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้โปรกับเขานะฮะ โอเคมีอะไรจะสอบถามอีกไหม ไม่มี ไม่มี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับได้ทุนคืนกันไวๆให้ได้กำไรกันเยอะๆไม่โดนหลอกไม่โดนโกงนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ฝากคำถามได้ที่ใต้ลิงก์นะฮะหรือทักไลน์ส่วนตัวมานะครับอย่าลืมฮะตอนนี้โปรนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามารถทำให้เราได้ทุนคืนเร็วขึ้นนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับผม เดี๋ยวไปดูที่เทรดหน่อยดีไหม <laughs> ขึ้นมายี่สิบสี่แล้ว นะเดี๋ยวก็ไปที่สามสิบเดี๋ยวถ้าถึงสามสิบ ผมอาจจะหยุดนะฮะอาจจะหยุด เพราะเมื่อคืน ประมาณทุ่มนะ ประมาณทุ่ม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไร ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม